เช้านี้ผมก็มาทำภารกิจนะครับผมนะที่กรมขนส่งทางบกเขตจตุจักรนะครับผมก็วันดีลูกค้า FC นะครับผมได้แสดงความเป็นเจ้าของ ครอบครองเจ้า Isuzu Dragon Power นะครับตัวนี้จะเป็นตัว LS นะครับ 4 Wheel นะครับก็ได้ทำการชำระเงินเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ได้ยื่นเอกสารทำการเปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้ครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเล่มพร้อมนะครับใบทะเบียนพร้อมนะครับ สำหรับจามรถสวยนะครับผมรถทุกๆคันจะซื้อจะขายก็ดีนะครับเราโอนเปลี่ยนมือทุกคันแน่นอนวางใจได้ 100% ครับผม
และแล้วนะคะรถกระบะคลาสสิกคันนี้นะคะ ก็มีผู้จับจองนะคะ มาเป็นเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ พี่จมรก็ได้เตรียมรถเตรียมความพร้อมต่างๆนะคะ ที่จะไปส่งมอบให้กับท่านเจ้าของใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ อยู่ที่อำเภออะไรเนอะ
นี่อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผม
อยู่ทุ่งเสลี่ยงนะคะ
ครับ
ก็จากที่ท่านเจ้าของใหม่เขาแชร์ location มาให้ก็อยู่สักประมาณ 500 กิโลเมตรได้นะคะ
ได้อยู่ประมาณนั้นครับผม
จากที่เต็นท์จามรถสวยนะคะ อย่างที่หลายท่านก็คงจะได้เห็นแล้วนะในคลิปที่ว่าเรารีวิวมาตอนที่ว่าเราได้รถมาจากที่ใดอะนะคะ
ได้ครับ ตั้งต้นเลยเนาะ
ตั้งต้นเลย
จากเมืองเพชรบุรีครับ
ใช่ค่ะ ก็รถคันนี้นี่ยังไม่ทันอะไรเลยนะคะ ประมาณ1สัปดาห์ ก็น่าจะวิ่งเกือบ1,000 โลได้ นะคะ <laughs> ใช่ เพราะว่าเรามาจากเพชรบุรีก็ประมาณ200 กิโล
200 กว่า200 กว่า230กว่ากิโลครับผมที่ผมวิ่งมาครับ
นะคะ ค่ะ 230 กิโลแล้วก็
จนถึงเต็นท์จมร
เดี๋ยวไปที่ทุ่งเสลี่ยงอีกก็ประมาณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวกันนะครับผมนะเดินทางไปทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยระยะทางก็รวมๆ500กิโลก็ประมาณนี้ จาก location ที่ท่านลูกค้าได้ส่งมาครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะเป็นคันแรกเลยนะคะ ที่ทางเต็นท์จมรรถสวยนะคะ พี่จมรขายตามสภาพเนาะเนื่องจากว่าเราเห็นรถคันนี้เนี่ยก็คือว่าสภาพเดิมที่เราได้มาเนี่ยคือสวยจริงๆ
ครับผม
คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ
ใช
มี่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ครับผม
นะคะ แล้วก็เลยขายไปตั้งราคาไปก็คือขายตามสภาพเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งคำว่าตามสภาพก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้ทำอะไรให้แล้วจริงๆนะคะ
ใช
รั่บมาดิบๆยังไงก็คือตามนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ซึ่งลูกค้าก็จะอาจจะได้เห็นในกลุ่มของรถต่างๆ กลุ่มคนรักดราก้อนว่าตามสภาพ ที่เขาขายกันอะมันเป็นยังไงนะคะนะและแล้วก็ไม่ได้ตามสภาพจริงๆนะพี่จมรทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างในราคาขายตามสภาพ
นะ <laughs> ขายตามสภาพนะครับผมคันนี้ก็คืออื่นไกลเลยก็มาขัดสีฉวีวรรณกันเลยนะครับแล้วก็ได้รับปากแต่แรกไว้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวผมจะ หรือทำความสะอาดคาสปาภายในห้องโดยสารกันให้นะครับแต่ตอนนี้ก็ทำเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็
ขอดูหน่อยค่ะ
ครับผม
เรามีถ่ายรีวิวไว้นะคะ
มีไว้ครับผม
ตอนช่วงที่ว่าเราทำคาสปานะคะ
มารื้อมาล้างมาเช็ดมาถูอะไรพวกนี้นะครับโอเคก็ถือว่าในระดับหนึ่งครับผม
ใช่
การตีได้ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นเลยครับเจอแดดดีๆเข้าไปนะครับ
นี่ก็จะเป็น หลังจากที่เราทำแล้วนะคะอันนี้ก็จะทำค่อนข้างง่ายนิดนึงเพราะว่าภายในก็จะค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ
ครับผม ง่ายหน่อยหนึ่ง ครับผม
แล้วก็ตัวเบาะก็คือจะเป็นบริเวณ หนังตุ๊กไอตัวอะไรนะตัวลายผ้าตุ๊กแก
ลายตุ๊กแกลายตุ๊กแกส่วนหนึ่งครับผม
อยู่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ มันไม่ได้ผ้าทั้งหมดเนอะ
จุดสัมผัสใช่ครับผม
นะคะก็เราเจอแดดดีๆนะ1วันนะคะ
ครับ 1 วัน
ตากเรียบร้อยพรมเพลิมอะไรซักให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะคะ
ก็บางส่วนบางมุมพวกนี้ก็ผมก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดนะครับผมมาเช็ดมาถูเอานะครับก็เดิมทีของเขาก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายไม่ได้เลอะอะไรมากมายกันขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็เราติดฟิล์มให้ด้วย
ติดฟิล์มให้ใหม่เพราะฟิล์มเก่าก็บางทีมีรอยขีดรอยข่วนก็ดูแล้วไม่สวย
นะคะอันนี้ติด
มันก็หลุด feel คำว่าตามสภาพไปแล้ว
ค่ะอันนี้ค่ะก็ติดฟิล์มไปแล้วก็ต้องสักประมาณ7วันเนาะถึงจะเลื่อนกระจกขึ้นลงได้นะคะ
<laughs> ตามสภาพ ติดฟิล์ม ครับผม นี่เพิ่งติดเมื่อประมาณ 2-3 วันแค่นั้นเองนะครับ
โอเค
ติดฟิล์มให้ใหม่
ก็ฟิล์มก็เลือกสีที่เข้ากับตัวรถนะคะตรงนั้นแล้วก็คือ
ครับผม บ้านเราเมืองร้อนเนาะ
ใช่ค่ะก็ 60% ทั้งคันนะอันนี้ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าติดเพิ่มไปให้นะคะ
เมืองร้อน ครับผม ใช่ แอร์จะได้ช่ำๆกันไปนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดิมอย่างที่หลายๆท่านก็คงเห็นว่าบางบานมันก็เริ่มลอกแล้วนะคะตามเวลา
ค่ะ ครับผม
โอเคอันนี้ก็คือสีนะคะสีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือจะมีความมันเงาแล้วก็สวยงามถามว่าเราเก็บสีไหมเราไม่ได้เก็บนะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บครับผมนี่ครับก็
ค่ะ เราไม่ได้เก็บ
นี่ก็คือตั้งต้นจากที่ผมไปรับวันนั้นเลยจากท่านเจ้าของเก่าเลยนะครับก็ยังพวกริ้วพวกรอยก็ยังคงมีบ้างแต่นี้ผมก็มา ใช้คำว่า ปั่นสีเนาะ ถ้าจุดเล็กๆอะไรพวกนี้มันก็จะบางไปแล้วไปแล้วแต่ที่สัมผัสได้ง่ายๆคือความเงาของเขาอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นมาเลยนะครับถือว่าโอเคจะได้ฉ่ำๆกันมาสักนิดนึง
ก็คือขัดเคลือบประมาณ2รอบเนาะ
สองรอบสองรอบครับผม
ประมาณ2 รอบนะคะโดย
ค่อยๆทำ
ให้ช่างแจ็คนะ ช่างประจำตัวของเรานะคะช่วยขัดสีชวีวันให้พร้อมกับพี่จมรนะคะสีมันก็จะขึ้นเลยนะคะ
ครับผม
ประมาณนี้เลยสีสวยงามสีเหมือนใหม่เลยค่ะ
ได้อยู่ครับผมได้อยู่
นะ โอเค แล้วก็ที่จะ present ก็คือนี่เลยนะคะ
สิ่งที่เซอร์ไพรส์
อันนี้เป็นความที่พี่น้อง
ดูเลย
ที่พี่จมร
ของใหม่นะครับใหม่นะเบิกใหม่นะครับอันนี้ครับเบิกใหม่เลย
นะ ค่ะ อันนี้เบิกใหม่ต้องบอกตามตรงนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ย
หายากมาก
ไม่มีแล้วดีกว่าใช่ไหม
ไม่มีดีกว่าไม่มีผลิตแล้วครับ
ก็คือพี่จมรใช้เวลาในการแบบหาเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปได้ที่แถวแถวแถวนี้แหละเนาะแถวนี้แหละค่ะรังสิตดอนเมืองนี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะก็คือเป็นดงแหละนะ
ไก่นี้แหละแต่แถวนี้แหละ แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้แหละครับ
เป็นดงเป็นแหล่งเลยนะคะก็ของเขาเป็นยี่ห้อฮีโร่เนาะเพราะอีซูก็คือเขาไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
ประมาณนี้นะคะ
โรงงานไม่ได้ผลิตแล้วครับ
นะคะก็คืออันนี้
อย่างนี้เลยของใหม่ๆเลยครับ
นะคะอันนี้เลยนะแพงมากด้วยนะคะ
สวยงาม แพงมาก
แพงมากด้วยนะคะอันนี้ของใหม่เลย
ซื้อรุ่นใหม่ๆเกือบได้2 ลูกอะครับ <laughs> กับรุ่นครับ
ใช่ค่ะแต่อันนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นงาน DIY เนาะ
DIY ด้วย DIY
เป็นงาน DIY พี่จมรคุมงานอยู่ประมาณ
ครับ6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง นะคะก็ช่างที่ร้านก็ประมาณตอนแรก2คนก่อนเนาะแล้วตอนหลังมา3คน4คนตอนหลังๆมา
4คน
4-5 คนนะคะประมาณนี้6ชั่วโมงเขาทำยังไงอะคะเขา
ครับผมช่วยกัน
ก็คือเป็นการตัดต่อใช่ไหมคะ
แอบไว้หน่อยนึง นะ
นะ
ทิ้งไว้หน่อยนึง
วิธีนี้ไม่บอกแล้วกันนะ
ทิ้งไว้หน่อยไม่บอกเลย
นะคะไม่บอกแล้วกันนะคะแต่
ไปหาช่องทางหาวิธีกันดูนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงช่างไทยของเราสุดยอดอยู่ละ
นะคะ แต่ทีนี้ไม่ต้องห่วงทีนี้ที่ว่าตอนแรกก็คือว่าถ้าลูกค้าก็บอกว่าจะไปใส่ผ้ายางแทนประมาณนี้เนาะแต่เราก็มองว่าด้วยที่
ในพยาง
location ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยลูกค้าไม่ได้อยู่ในเมืองด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็อยู่ในพื้นที่คือเป็นต่างจังหวัดนั่นแหละนะคะโอกาสที่จะหาคือผ้ายางอะยังหายากเลยนะ
ครับ ครับ
นะคะ
พยางที่ตรงรุ่นน่ะมันก็หาไม่มีครับส่วนมากก็คือจะเป็นตัดฟองน้ำมารองอะไรประมาณนั้นอยู่
เราก็ ใช่ แล้วเราก็ว่าเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเราคิดว่าเราน่าจะหาได้ง่ายกว่าท่านเจ้าของใหม่หาอยู่แล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ประมาณนั้นเราก็เลยคิดว่าก็คือทำไปเลยแหละทีเดียวนะคะจะได้ใช้งานแบบยาวๆเพราะยังไงมันก็ควรจะต้องมีนะคะตัว
ครับ อืม อืม
liner ตรงนี้
ครับสิ่งใดที่ผมทำได้หาได้ผมก็จะพยายามทำให้เลยนะครับผมนะเพื่อว่าท่านลูกค้าเขาออกไปก็คือจะได้ใช้งานกันแบบยาวๆกันไปนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าท่านลูกค้าก็บางทีเวลาอยู่ในมือและโอกาสที่จะเก็บนู้เก็บนี้อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะหาวัตถุดิบหาทีมงานช่างหาร้านอะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วส่วนผมก็คืออยู่ตรงจุดนี้อยู่แล้วก็ยังมีโอกาสที่มากกว่าทำได้ผมทำครับผมครับ
นะ โอเคค่ะแล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนะ
ครับ
อันนี้คือขออนุญาตเปิดเผยนะคะ
เปิดได้ทำไมอ่ะครับ
นะคะขออนุญาตเปิดเผยเลยเพราะว่าเดิมคือที่เห็นกันนะก็คือว่าจะเป็นทะเบียนเพชรบุรีนะคะ
ครับผมเปิดได้ครับ เพชรบุรีครับผม
ทะเบียนเดิมก็สวยอยู่แล้วนะหมวดแรกๆเลยนะคะ 4717ค่ะแล้วก็คันนี้ก็คือที่พี่จมรรับมาก็
ก็ได้อยู่ใช่ครับหมวดแรก
จริงๆก็คือในเล่มนะคือเป็นลำดับแรก
ครับผม
ก็คือรถคันนี้มันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไม่ 160,000
มือเดียวป้ายแดง ใช่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดด้วยนะคันนี้ครับ
ค่ะ ก็โดยปกติแล้วทุกๆคันก็คือของพี่จมรก็คือจะทำการโอนเปลี่ยนมือมาเป็นชื่อของพี่จมรทันที
เงินสด ครับ ชื่อผม ครับ
นะคะทันทีเลยนะไม่รีรออะไรแต่ว่าด้วย
ครับ
เคสนี้เนี่ยคือมันถูกจองเร็วนะคะถูกจองเร็วก็เลยยังไม่ทันที่จะได้โอนมาเป็นชื่อของพี่จมรนะคะ
ครับผม ใช่ แจ้งย้ายและรอเวลาทำการถึง4วันครับผมระหว่างนั้นพอดี FC ได้มีการจองไว้แล้วผมก็เลยขออนุญาตพาร์ทจากผมไปเลยนะครับ ไปชื่อลูกค้าไปเลยแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะถ้าลูกค้าเก่าผมก็ได้อธิบายไปแล้วบอกเขาไปแล้วว่าโอเคผมไม่ได้ถือชุดลอยอะไรนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเก่าตัดขาดไปแล้วมาเป็นชื่อใหม่เรียบร้อยครับผม
ค่ะก็เราก็เอารถไปทำการตรวจโอนนะคะที่กรมขนส่งจตุจักรกรุงเทพค่ะ
ครับผม
รถก็ถูกย้ายจากเพชรบุรีมาเป็นกรุงเทพนะคะ
เพชรบุรีกรุงเทพครับ
ก็เพื่ออะไรก็เพื่อว่าคือสะดวกทั้ง เจ้าของเดิมแล้วก็เจ้าของใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
การที่ใช้ป้ายกรุงเทพก็มันสะดวกหลายๆอย่างนะคะประมาณนั้น
ครับผม
ก็เท่ากับว่าในเล่มก็จะเป็นเจ้าของเดิมแล้วก็เจ้าของใหม่เลยนะคะไม่มีพี่จมรขั้นกลาง
ใช่ครับผม ระดับ2เลย
นะคะประมาณนี้ค่ะแล้วก็บังเอิญก็คือได้เลขนี้ เลข3ตัวก็โอเคอยู่นะคะโอเคอยู่นะคะ
เลข 3ตัว โอเคอยู่
โอเคตอนนี้ท่านเจ้าของใหม่ก็ซื้อหวยรอแล้วนะคะ
ครับผม ค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ
ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเดินทางได้เลย
ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเดินทางนะคะ ก็น่าจะสักประมาณกี่ชั่วโมงเนาะ
ก็ประมาณเผื่อๆว่า6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ รถ วัยนี้แล้วอย่างที่บอกว่า ก็ต้องประมาณนะครับผมเราจะไปตะบี้ตะบันอะไรก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ความเร็วของเขาก็อย่างที่บอกว่า 80 ถึง 120 เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาทั่วๆไป วันนั้นก็คือแอบอย่างมานิดนึง130 กับ 140 ก็ยังทำได้อยู่ แต่ไม่ควรที่จะทำ <laughs> ไม่ควร็
ก เคสนี้เดี๋ยวเราไปเนี่ยดูจากพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ยเราน่าจะเจอฝน
ครับ น่าจะโดน
นะคะ
น่าจะโดน
เราน่าจะเจอฝนเราก็น่าจะขับตามๆกันไปอยู่สักประมาณ100กิโลเมตรนะคะก็คือตอนนี้เขารถคันนี้เขาเป็นของเจ้าของอีกคนหนึ่งแล้วนะเราก็ต้องดูแลนะคะระหว่างทาง ให้ดีที่สุดเลยนะคะประมาณนี้
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับผมนะว่า FC ของผมเนี่ยนะครับ อยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนะ เป็นวัยรุ่นหรือว่าสูงวัย เป็นยังไงแบบไหน
คันนี้อย่างที่แจ้งว่าเราขายตามสภาพแต่ว่าเราก็จะดูแลในเรื่องของการทำคลาสสปาให้นะคะซึ่งพิเศษตรงนี้แหละเนาะเพราะว่า ก็คงจะไม่มีที่ไหนเขาทำให้นะคะประมาณนั้นแล้วก็จะเป็นการเปิดเผยในเรื่องของโครงสร้างต่างๆให้ดูด้วยนะคะเพื่อความสบายใจเลยนะคะแน่นอนว่าเราไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดอยู่แล้วนะคะตามนี้ ตอนนี้ก็เราก็รื้อมาก็คือเหลือแต่โครงแล้วนะคะก็ ส่วนเบาะอะไรพวกนี้เราก็เอาไปทำการทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการตากแดดฆ่าเชื้อค่ะก็คือโชคดีหน่อยตอนนี้ก็คือฟ้าฝนเป็นใจนะคะ เราก็ตากอันนี้คือตัวพรมนะคะที่เรารื้อออกมา ตัวพรมนี้นะคะก็ได้ทำการซักฟอกนะคะก็คือใช้มือค่ะในการทำนะแล้วก็ ใช้น้ำยานะคะในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อมาแล้วก็ตอนนี้ก็ตากแดดนะคะเพื่อให้แห้งสนิทนะคะก็แดดประมาณนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ1วันนะคะก็น่าจะแห้งเพราะจริงๆอันนี้ก็คือซักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายแล้วอะค่ะ แล้วก็วันนี้อีก1วันนะคะมั่นใจว่าแห้งสะอาดเอี่ยมอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็นี้ก็จะเป็นตัวเบาะ
Cigarettes and bitter wine, just some kids underneath that moonlight, getting closer. Yeah, that was back when I could call you mine, holding hands, falling into the riptide, over and over. Yeah, we were taking off, always running, wasting our days for nothing, singing I love you. With you riding shotgun in my car. Do you remember all of the nights we spent alone? When we were burning the embers, waiting for the sunrise in the morning to bring us home. You know that I do. But tell me, do you remember? There was nothing we were scared of doing when we didn't know the way or where we were going. That was back when forever seemed a million miles away, and we didn't know it.
'Cause we were taking off, always running, wasting our days for nothing, saying I love you. In the backseat of my car, well, do you remember all of the nights we spent alone? When we were burning the embers, waiting for the sunrise in the morning to bring us home. You know that I do. But tell me, do you remember?
ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ได้ทำการล้างห้องเครื่องนะคะ ล้างด้วยมือเป็นอัตโนมือนะคะ ก็ใช้แปรงขัดๆถูๆไปนะคะ เพราะว่าห้องเครื่องเดิมก็ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลเป็นปกติค่ะ
Do you remember? Yeah, do you remember? Tell me, do you remember?
ครับก่อนส่งมอบลูกค้าเราก็มีการขัดเคลือบสีนะครับ เพื่อลบริ้วรอยรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ ถ้ารอยไม่เยอะมากก็จะออกนะครับ แต่ถ้าเข้าเนื้อก็อาจจะต้อง ดูก็ยังมีติดอยู่นะครับ ถ้าเข้าเนื้อ แต่โดยรวมถือว่าโอเคครับ
โอเคเครื่องขัดเลย
ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเครื่องขัดนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าขนแกะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาขัดหยาบ ลบพวกรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ขัด พวกสีให้เรียบให้เนียนครับ แล้วก็
ให้ดูฉ่ำขึ้น
ตบ ครับตบท้ายด้วย 3M ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเงากบรอยที่เราใช้ไอ้น้ำยาขัดหยาบเนี่ยครับ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วเราจะล้างรถนะครับ เอาพวกคราบละอองยาขัดออกแล้วก็ ปิดท้ายด้วยน้ำยาเคลือบครับ ตัวนี้เป็นคานูบานะครับ สีจะเงาฉ่ำ น้ำจะไม่เกาะครับ ก็
ปั่นเลย
เวลาเคลือบขั้นตอนสุดท้าย จะใช้ฟองน้ำนะครับในการเคลือบ
Come on.